กะหล่ำปีถ้าเป็นพันธุ์เบาอายุการเก็บเกี่ยวจะ 50-60 วัน แต่ถ้าเป็นพันธุ์หนักอายุการเก็บเกี่ยวจะ 120 วันค่ะ แต่พันธุ์ที่แม่มะลิซ้อนปลูกเนี่ยจะเป็นพันธุ์หนักนะคะ เก็บเกี่ยว 120 วัน
สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ กะหล่ำปลีสวยไหมคะเนี่ย กะหล่ำปลีกำลังห่อนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีตัดกะหล่ำปลีค่ะ ตัดกะหล่ำปลีอย่างไรให้ได้แขนงกินนะคะ เวลาเราตัดกะหล่ำปลีเนี่ยเราต้องตัดให้เป็น เพราะว่าเราปลูกกว่าจะได้กินนี้ก็หลายเดือนนะคะ เวลาเราตัดเนี่ยเราก็ต้องตัด เผื่อให้กะหล่ำปีแตกแขนงด้วยค่ะ แขนงกะหล่ำปีทำอาหารกินได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นมาทำผัดเหมือนกับผักคะน้าหรือว่าผัดเหมือนกะหล่ำปลีนะคะ แขนงกะหล่ำปีเนี่ยจะอร่อยเป็นยอดนะคะ จะอ่อนแล้วก็กรอบอร่อยค่ะ ทำราดหน้าก็ได้ ผัดเป็นแทนคะน้าหมูกรอบก็ได้ ต้มจับฉ่ายก็ได้ ผัด ไฟแดงก็ได้นะคะ ผัดใส่เต้าเจี้ยว กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยค่ะ ไปดูวิธีการตัดกะหล่ำปลีให้แตกแขนงกันนะคะ
เวลาเราตัดกะหล่ำปีให้เหลือใบไว้ประมาณ2ชั้นค่ะ นี่กะหล่ำปีหัวนี้หนัก9ขีดนะคะ เหลืออีก1ขีดจะครบ1กิโลกรัมปลูกลงกระถาง8นิ้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เหลือใบไว้2ชั้น ดึงใบออกนิดนึงเพื่อให้แขนงของเขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ หลังจากตัดไปแล้วก็รดน้ำทุกวันให้ปุ๋ย2สัปดาห์ต่อครั้งนะคะ แล้วกะหล่ำปีก็จะแตกแขนงออกมาให้เรากินเห็นไหมคะ แขนงเล็กๆเนี่ยกำลังจะแตกขึ้นมา พอเรารดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ นี่กะหล่ำปีก็จะแตกแขนงออกมาแล้ว ส่วนนี้ล่ะค่ะ นำออกไปกินได้อีกหลายรอบ พอเราเก็บนะคะเนี่ย เราเก็บแขนงออก เขาก็จะแตกแขนงออกมาใหม่ให้เรากินอยู่เรื่อยๆ จนกว่าลำต้นจะเฉาตายค่ะ ยังไม่เฉาตายง่ายๆนะคะ ใบใหญ่ๆนี้เอาไปทำปุ๋ยค่ะ ยังไม่เฉาตายง่ายๆ ตราบใดที่เรา รดน้ำใส่ปุ๋ยเรื่อยๆ ดูแลดีเนี่ย แขนงกะหล่ำปีก็จะแตกออกมาให้กินอยู่เรื่อยๆค่ะ และควรที่จะวางกระถางกะหล่ำปีไว้ในร่มที่แดดส่องถึงนะคะ กะหล่ำปีไม่ชอบฝนค่ะ ถ้าฝนตกใส่มากๆ ต้นกะหล่ำปีก็จะเปื่อยตายนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนก็เอามาวางไว้ในร่มตรงแดดส่องถึงบริเวณโรงจอดรถค่ะ วางไว้ใกล้ๆอ่างบัวนะคะ เพราะว่าจะให้ความชุ่มชื่นแก่กะหล่ำปีเป็นอย่างมากกะหล่ำปีจะไม่เหี่ยว ช่วงนี้นะคะฤดูร้อนเดือนมีนาเมษานี้จะร้อนเปรี้ยงเลยค่ะ ก็จะอาศัยตรงนี้พรางแดดให้กะหล่ำปลี กะหล่ำปีชอบอากาศหนาว ไม่ชอบฝนนะคะ และกะหล่ำปีชอบแดดจัด ถึงแม้ว่าจะแดดจัดแค่ไหน แต่ว่ากะหล่ำปีก็จะเฉามาก ถ้าช่วงฤดูร้อน เพราะว่ากะหล่ำปีอยู่ในกระถางเล็กๆ กระถาง8นิ้วเองค่ะ ดังนั้นจึงมาวางไว้บริเวณอ่างบัว แล้วก็จะสวยงามมากนะคะ เป็นไม้ประดับได้เลยกะหล่ำปี กะหล่ำปีสวยงามมีกลีบคล้ายๆดอกกุหลาบค่ะ ปลูกไว้ประจำบ้านกันนะคะ กินได้นานเลยค่ะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ช่วยรักษา กำจัดเชื้อราค่ะ กิ่งพันธุ์มะตูมแขกพร้อมปลูกนะคะ กิ่งพันธุ์ผักหวานบ้านพร้อมปลูก แล้วก็กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ จะอร่อยกินคล้ายๆกับผักกาดขาวรสไม่ขมค่ะ ทำเป็นผักสลัดแล้วก็ปลูกได้ง่าย หน่อผักกุ้ยช่ายโบราณนะคะ ปลูกลงกระถางเก็บกินได้เป็น10ปีเลยค่ะ เมล็ดผักสลัดกรีนโอ๊กเรดโอ๊กกิ่งพันธุ์ผักปลัง กิ่งพันธุ์ใบหูเสือ ต้นพันธุ์เตยหอม ต้นพันธุ์ข่าแดงน้อย กิ่งพันธุ์รางจืดค่ะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทร 093-894-3601 ไลน์ ID แม่มะลิซ้อน2565 หรือว่าติดต่อทาง inbox เฟซบุ๊กแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ค่ะ ติดต่อมานะคะ